แนะนำ
เอ้สวัสดีคร
สวัสดีครับต้อนัรับเข้าสู่
บ
Five Live in Ear นะครับ วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์อย่างนี้นะฮะรายการ
ครับ
Five Live ของเราก็มีอะไรมาให้ฟังกันเต็มไปหมดเลยครับสำหรับวันนี้
ใช่แล้วนะฮะมาเริ่มที่ช่วงแรกของเราสดๆนั่นเองนะครับศิลปินวันนี้เนี่ยนะฮะเพลงของเขามีคนของรายการเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันขอสตาร์ทเครื่องสดๆของเราก่อนนะครับ
อืม จัดไป
One, two, three, four, what?
เทวลา เครื่องมาแล้วดังนั้นไปเจอกับศิลปินของเราเลยนะครับต้อล
รอเลย
วันธงชัยครับ
สดสด เล่นเกมหลบตากับหน้าจอทั้งทั้งเป็นเบอร์ที่เฝ้ารอตาต้องไม่รับสายเธอคงแค่โทรมาอยากพูดจา และทักทายแทนที่เคยผูกพัน รู้ตัวว่าเธอหมดเยื่อใยวันนี้เธอมีแล้วคนใหม่ซึ่งมันต่างกับฉัน กลัวจะถามแรงๆให้ทิ่มแทงหัวใจกันคำที่มันติดในใจ นาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่าเวลาจะกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าไม่ควรวุ่นวาย อยู่ห่างจากคนอย่างฉันมันดีหรือเปล่าตอนเธอนอนกอดเขาชื่นใจ เท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าต้องเก็บเอาไว้ ในใจ ฉันถึงไม่อยาก รับสายเธอ
สวัสดีครั
สวัสดีต้นคร
บสวัสดีครับ สวัสัดีต้นครับผม
บ
โอ้โห
โอ้วันนี้เอาเป็นเวอร์ชันอะคูสติกมาฝากกันเลยนะครับผม
นึกว่าร้องอยู่ในห้องคนเดียวเลยไม่มีใครอยู่เลย
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
ไฟมืดหมดเลยครับ
ไม่เราแอบดูอยู่ตรงนี้เออนะ
อ๋อครับผม
เออ
ครับอ่ะมาคุยกับต้นนิดนึงต้อนรับสู่ Five Live ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
นาทีที่ไม่มีฉันครับ
จากอัลบั้ม Calling Love สอง
ใช่แล้ว
นะครับถ้าเกิดพูดถึงอัลบั้มนี้นะครับหลายคนจะจำได้เพราะว่ามีถึงสามซิงเกิลปล่อยมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงของเอ่อวัชราวลีอย่างเพลง Avenue ใช่ไหมครับเออนะฮะแล้วก็มีอ่านนี่
ใช่ครับ เอเวนิว ใช่ครับ เพลงของพี่เอ็มอรรถพลด้วยครับ
นะครับ แล้วก็มีพี่โรสนะครับอย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้
อ่านี่ของโรส อย่าเพิ่งคุยกัน ใช่แล้ว
แล้วก็อะไรอีกงานจากเอ็มอรรถพลนั่นเองนะครับสามซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่สี่
ครับผม
ซิงเกิลที่สี่เป็นของต้นนะครับผม
ครับ
มาร่วมงานมีสามเพลงแรกโด่งดังมากนี่กดดันไหมครับ
อืม
จริงๆแล้ว กดดันในตอนขั้นตอนการทำเพลงมากกว่าเพราะว่าเราฟังเพลงพี่ๆเขาแล้วเนี่ยเพลงเรายังไม่เสร็จเลย
อ่าอ่าอ่า ครับ
ครับ
อืม
แล้วเราก็ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย โหเพลงพี่เขาเจ๋งมากเลยแล้วก็แต่ละคนแบบดึง
เออ
character ออกมาชัดเจนมาก
อืม
เราก็เลยแบบกดดันในช่วงขั้นตอนการทำมากกว่าแต่พอ
อืม
ครับ
ทำออกมาเสร็จเป็น master แล้วเนี่ยเราฟังแล้วเราโอ้ยโอเคเราโล่งแล้ว
เออ
โอเค
คือเราทำหน้า
คือเราเต็มที่ไป
พอใจมาก
เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย
แล้ว แล้วเพลงนี้ต้นก็มีส่วนร่วมกับเพลงของตัวเองด้วย
อืม
อันนี้มีส่วนร่วมนิดนิดนิดเดียว
ยังไงบ้าง
เล็กๆน้อยๆ
ครับ
ก็อาจจะเปลี่ยนเนื้อนิดหน่อยแล้วก็แบบว่าให้อ่ะปรับจังหวะให้มันเหมาะกับกับสไตล์ของเรามากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือพอทำงานออกมาแล้วก็มาปรับให้เป็นตัวเองมากที่สุด
อืม
ครับผมก็ไม่ได้
ไว้อย่างนั้น
อืม
แต่งทั้งหมดเหมือนเหมือนเพลงเก่าๆที่ทำอะไร
ครับผม
อ๋อครับผมโอเคถามถึงเรื่อง
อืม
เอ็ม วี บ้างดีกว่าที่ออกมาให้ได้ดูกันแล้วตอนนี้นะครับผมนางเอกมิวสิกวิดีโอเนี่ยเออเป็นเรียกว่าถูกพูดถึงกันเยอะมากเพราะว่าเอาคนใกล้ตัวมาเล่นเลย
อ่าถามตรงๆทำไม
คนใกล้ตัวมาเล่นจริงๆ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้ตัวอย่างนี้
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนนั้น
เอาไม่ใช่ใกล้ตัวคนนี้เหรอครับ
เออไม่ใช่คนนั้น
อันนี้ก็ใกล้ตัวนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูอยู่เขาจะหึงเอานะครับ
คนนั้นเดี๋ยวค่อยคนนั้นเดี๋ยวค่อยขยี้อีกทีหนึ่ง
ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวนี่โอ้เราเคยขึ้น
นะ ผมหมายถึงการ์ตูนที่เพลย์ภาพไปเมื่อสักครู่ทำไม
ฮะ อ๋อหมายถึง
เออ
เอาหวานใจตัวจริงมาเล่นใน เอ็ม วี เลยล่ะครับ
คือจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนเลือกเองครับเราจริงๆมีทางผู้ใหญ่ทางทีมงานทางทุกฝ่ายเลย
อ่า ครับ
อืม
ช่วยๆกันเลือกว่าอ่ะน่าจะเป็นคนนี้แหละที่ที่เหมาะกับเราในช่วงนี้ที่สุดอะไร
ครับ
อืมอืม
เงี้ยผมน่าจะเป็นช่วงวัยเดียวกันอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของหลายๆอย่างที่เคยร่วมงานกันมาแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม
อืมอืมอืม
ก็ก็ทำงานง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อก็ทำงานง่ายขึ้นใช่ไหมไม่เขินไม่เขินอะไรกันบ้างเลยเหรอ
ครับผม เขินดิเขิน
ใช่ไหมใช่ไหม
มันต้องมีเขินอยู่แล้วแต่
เออ
ยิ่งช่วง love scene เนี่ยโอ้โหกล้องสื่อเต็มไปหมดเลยพี่ๆสื่อนัดมาพร้อมกันเลย
ใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
วันนั้นอ่ะ
นี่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 เราแอบไปถ่ายเบื้องหลังมาด้วยนะ
ครับ ช็อตเนี้ยแหละครับโอ้โหผมเกรงมากเพราะว่าแบบว่าพี่สื่อเขาโอ้โหถ่ายช้อนถ่าย
เออเออเออ
มุมสูงมุมทุกมุมอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จะเราจะเราจะหอมมุมไหนเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยแต่พอออกมาน่ารักน่ารักเลยนะครับมาถามถึงตัวลายบ้าง
ครับ ครับผม
เอ้ยไม่ใช่ตัวร้ายครับพี่ไม่ไม่ใช่ตัวร้าย
ไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
เขาเรียกว่า
ถ้าใครดูเอ็ม วี เนี่ย
เป็นคนรักใหม่ คนรักใหม่ไง
เอ้ยตอน
ของการ์ตูน
นี่เป็นคนรักเก่าในเรื่องในเรื่อง
อ๋อโอเค
เอ็ม วี
โอเค
ไม่ใช่คนรักใหม่ของต้นนะ
แต่ไม่ได้รักกันเองใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
ตกใจนิดหน่อย
เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง
ในใน เอ็มวี เราตายแล้วเราไม่เกี่ยว
อ๋อโอเคโอเค
เราเราไม่เราไม่เราไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขา
ร่วมทำไมถึงเลือกปอมา
คือจริงๆอยากให้มองว่าเป็นคนใหม่หรือคนเก่าไม่รู้แหละแต่ว่าเราอาจจะเหมือนแบบเราเดินเข้าไปแล้วเราเห็นภาพนี้อยู่
เออเออ
ทำให้เราเลือกที่จะเดินเดินจากมา
เออ
อาจจะไม่ใช่แฟนใหม่อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้
ครับ
เออไม่ได้แฟนใหม่ไม่ได้คนรักใหม่
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
แค่ทำงานอยู่ในที่เดียวกัน
เออ
เออ
เห็นเขาเศร้า
เออ
ก็เลย
ก็อยากจะไปปลอบเขา
เออแค่นั้นเอง
ถ้าเองได้เล่นได้เท่าที่เองพูดนะ
<laughs>
ข้าจะเข้าใจขนาดนี้เลย
เขาเล่นดีมากเลยนะครับสายตานี่โอ้โหผม
ดีเหรอครับ
โอ้ยอย่าเลยครับต้นครับทีมงาน
มองนี่ ซึ้ง
เออ
ด่ากันทุกคนนะฮะ
ไม่ไม่แล้วทำไมเอาปอมาเล่นอะเราอยากรู้
ที่เลือกพี่ปอเนี่ยเพราะผมอยากอยากเปิดซิงอะไรหลายๆอย่าง
เออ
คือหนึ่งเปิดซิงในการทำเพลงใหม่เพลงแรก
ครับ
แล้วก็ กับที่ใหม่กับเปิดซิงอันนี้คือ
ครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ทราบข่าวมาว่าไม่เป็นไรครับ
ขอโทษตรงนี้เลยนะ
เออ
ผมขอโทษเลย
ทราบข่าวมาว่ายังไม่เคยเล่น เอ็ม วีที่ไหนมาก่อนก็ต้องมามาเปิดให้เราเลยนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆครับ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยแต่
ไม่ต้อง
ภาพรวม
ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ
ครับ
ของปอมันออกมาโอเคมาก
เออได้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 
ใช้ได้เลย
สบายใจได้
ได้
ถ้ามีผ้าพันคอแดงจะดูดีกว่านี้อีกนิด
ได้ได้
อ่า
นึง ครับผม
อ่ะโอเคแล้วอันนี้เนี่ยมาเป็นโปรเจกต์ถูกไหม
ครับ
ครับอันนี้เป็นโปร
อืม
แล้วเอาอัลบั้มของตัวเองล่ะจะอยู่ในค่ายนี้เลยไหมหรือว่ายังไง
เจกต์แรก คือจริงๆต้นต้นก็เซ็นกับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี แหละครับ
ไว้แล้ว
ครับผม
แต่ว่าเซ็นไปแล้วแต่ก็คือเซ็นยาวๆแต่ว่านี่คือเป็นโปรเจกต์แรกที่เราร่วมงานกันก่อน
อืมครับผม
ครับ
ก็คือ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าจะต้องมีโปรเจกต์ที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองออกมา
อัลบั้มเดี่ยวตอนนี้ก็กำลังเริ่มเริ่มคุยคุย
แน่นอน
ครับผม
กันอยู่ครับเดี๋ยวก็ถ้าเกิดเสร็จก็คงปล่อยออกมาได้ฟัง
ประมาณเมื่อไหร่ประมาณเมื่อไหร่
สองสามเดือนนะประมาณ
อืม
สองสามเดือนเนาะ
ถ้าถ้าถ้าทันนะครับก็จะพยายามปล่อยมาให้ฟังกันครับ
ครับ อืมแล้ว
ก็ประมาณไตรมาสที่สามของปี
ไตรมาสที่สามเลยทีเดียว
มิถุนาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายละฝากผลงานนิดนึงครับ
ครับ
ก็ฝากนาทีที่ไม่มีฉันนะครับเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงแรกของต้นก็ได้ที่ทำกับที่ใหม่นะครับจี
ครับผม
เอ็ม เอ็ม ที วี Record ก็ฝากไว้ด้วยกันเพราะเต็มที่มากๆแล้วก็เพลงที่ผ่านมาเพราะมากๆนะครับใครที่ฟังแล้วชอบเนี่ยอยากให้ดาวน์โหลดแบบของจริงแล้วกัน
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในไอทูนหรือว่าดอกจันหนึ่งสองสามสองห้าสองห้านี่เป็นเสียงรอสายนะครับผม
ครับ
อ่า
ก็โทรเข้ามาอันนี้ได้ทุกเพลงเลยที่ที่ที่พูดมา
ครับ
ครับ
ทั้งหมดนะครับผม
อืม
ได้เลยยังไงวันนี้ขอบคุณต้นมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับผมัแชร์เพลงต้นใน
ขอบคุณคร บ
Facebook ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูก
จริงเหรอครับ
ผมฝาก
ต้อง
เฟซบุ๊กครับ
โปรโมทด้วยใช่ครับ
มันไม่ได้แชร์เพราะต้อนมันแชร์เพราะตัวมันเอง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะอ่ะเดี๋ยวเชิญต้อนด้านนี้ดีกว่า
ต้อง
เชิญ
นะครับ
แชร์หลายช่องทางนะ
แชร์ทุกช่องทางเลยครับตอนนี้มีช่องทางไหนผมก็แชร์หมดเลยครับ
นะครับผมแชร์แค่เฟซบุ๊ก
เนื่องด้วยต้นมาสดๆของเราเราจะมีน้ำให้ดื่มกันแบบสดๆเลยนะครับครับ
ต้องดื่มดื่มได้ใช่ไหมครับ
อย่าเพิ่งหยิบนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะกัดนะครับ
ได้ครับ
ทำงานครับ อ่านี่เออ
นี่
เฮ้ยมีมืออะไรออกมาด้วยครับ
เออ
อันนี้ครับตรงครับอันนี้ครับตรงนี้ครับ
เออ พ่อพ่อเดี๋ยวล้นเอ
อ๋อ
อ
อืม
อันนี้คือเป็นเครื่องทำน้ำแข็งใช่ไหมครับ
นี่ครับ
ครับ
เป็นเครื่องทำนะอันนี้กลั่นไปแล้วตอนคุณต้นเล่นเมื่อกี้
อ๋อนะฮะ
จะกลั่นไม่ได้ถ้าไม่ไม่ได้ยินเสียงดนตรี
คือคือได้เฉพาะตอนตอนเล่นเลย
ทานได้ด้วยนะจริง
เอาไหมครับ
ได้ทานได้ทานได้ทานได้จริงทานได้จริง
ทานได้
จริงๆนะ
จริงจริง
จริง
ฮะ
อ่ะคุณเข้าเพลงผมกล่อมกล่อมเก๊กล่อมให้
อ่ะส่วนตอนนี้นะครับผมไปดูหนึ่งงานนะฮะจากโตโน่นะครับซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องราวเรียบร้อยแล้วนะครับชื่อเพลงว่าจะหยุดเวลาได้ไหมไปชมพร้อมกันครับขอบคุณต้นอีกครั้งนึงครับขอบคุณครับ
ทำได้เออเห็นไหมล่ะ อร่อยไหม ขอบคุณมากครับ
มันดีหรือเปล่า เวลาจะ